สนับสนุนรายการโดย บริษัท ที เอ บี Innovation บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านชีวภัณฑ์จัดการแมลงศัตรูพืชแบบปลอดสารพิษ มีปัญหาการปลูกพืช ปรึกษาฟรีได้ทุกช่องทาง ที เอ บี Innovation
ชื่ออะไรครับ
ผมสมศักดิ์นวลสำลีนะ
อ่า
เป็นประธานศูนย์ข้าวชุมชนของตำบลของหลวงแพ่ง
ปลูกข้าวมากี่ปีแล้วพี่
ก็รุ่นตั้งแต่บรรพบุรุษ
ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เกิดป่ะ
เกิดมาพ่อแม่ก็ทำอยู่แล้ว
อายุเท่าไหร่พี่โทษทีตอนนี้
ตอนนี้หกสิบละ
หกสิบปีแล้ว ตั้งแต่ตอนเด็กพ่อแม่ก็ทำแล้ว
ตั้งแต่ สมัยไถควายอ่ะ
รอ แล้วคราวนี้จริงไหมครับก็คือเขาว่ากันว่าพี่ขายข้าวได้ราคากว่าคนอื่น
อืม จริงจริงจริง
จริงเลยปกติทั่วไปเขาขายขนาดนะตอนนี้นะพี่ตอนนี้
จริง ณปัจจุบันเนี่ยแปดพันเหลือแปดพันถ้าความชื้นสูงหน่อยก็จะเหลือเจ็ดพันกว่า
ครับ แปด อือฮึ
แต่ราคาที่เราทำ เอ็ม โอ ยู กันไว้เนี่ยกับโรงสีกับคนซื้อที่ส่งออกต่างประเทศนะ
อ่าฮะ
ยังอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
โอ้
ในความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
แล้วมันทำยังไงฮะทำไมถึงทายทำให้
เพราะข้าวตัวนี้มันเป็นข้าวเม็ดเล็กผลิตเพื่ออุตสาหกรรมเขาซื้อส่งนอกซื้อไปต่างประเทศ
อ๋อ
ไม่ได้ขายในเมืองไทยมันเป็นข้าวเอาไปทำข้าวไก่ได้เลี้ยงไก่อะไรพวกนี้เป็นข้าวเม็ดเล็กมันคล้ายๆข้าวญี่ปุ่นน่ะแต่เป็นข้าวไทยกขเก้าหนึ่ง
กขเก้าหนึ่ง
เป็นข้าวที่กรมการข้าวผลิตขึ้นมานี่แหละแต่มันไม่ได้ขายเพื่อเชิงพาณิชย์เป็นในเชิงอุตสาหกรรมซะมากกว่า
อ๋อ เดี๋ยวผมถามนิดนึงตั้งแต่พี่เคยปลูกข้าวมาขายได้ราคาสูงที่สุดเท่าไหร่ฮะ
เคยได้หมื่นสองนะตอนที่ราคาข้าวในบ้านเราราคาสูงสูง
ถ้าถ้าต่ำสุดเลยพี่
หกพันกว่า
หกพันอืมแต่ตอนนี้ก็หมื่นหนึ่งก็โอเคเลยพี่นะ
คือถ้าอยู่ระดับหมื่นเนี้ยชาวเกษตรกรนะอยู่ได้
อ๋อถ้าหมื่นหมื่นครับนี่คืออยู่ได้เฮ้ยตอนนั้นมันมีหมื่นห้าได้ไหมเหรอพี่
มีแต่มันไม่ถึงมันไปได้ลงสีเกษตรกรไม่ได้หรอก <laughs> ลงลานตากแล้วเหลือ
อ้าวเหรอ อ้าวเราไม่ได้เหรอ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละจะได้หมื่นห้า
อ๋อ
แล้วถ้าเกี่ยวจากนาไปเนี่ยอย่างน้อยๆก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดความชื้นอ่ะมันไม่ได้อยู่แล้ว
เหรอ หมื่นห้ามันได้ถึงเราเท่าไหร่หมื่นสองเต็มที่
จะอยู่ประมาณนั้นนะ
ประมาณหมื่นสองอ๋อแต่ว่าถ้าหมื่นหนึ่งนี่ก็อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้
กำไรแล้ว แล้วไร่หนึ่งมันได้เท่าไหร่พี่ไร่หนึ่งอ่ะ
ไร่หนึ่งนะ
อืม
ถ้าดูแลให้ดี
ครับ
เกวียนหนึ่งอะได้ร้อยถังอะได้
เกวียนหนึ่งไอ้ที่
แต่ต้องดูแลพื้นที่เราให้ดีนะ
ไอ้ที่หมื่นนี่มันคือเกวียนหรือไงพี่หมื่น
เกวียนหนึ่งร้อยถัง
หนึ่ง
พันโล
อ๋อ ของพี่นี่กี่ไร่กันเนี่ย
แปลงนี้มันยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ก็คือจากตรงนี้ไปทะลุยาวสูงยาวนี่เลยเหรอฮะ
อ่าที่เห็นยันยันยันข้าวเหลืองสุด
ยาวสุดนู่นเลย
แต่ไม่ถึงต้นไม้
ก็คือเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับ
อืม
ปลูกข้าวยังไงให้ได้ราคาดีก็มาเริ่มกันที่เมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ก็คืออันนี้
อ่าที่เมล็ดพันธุ์ด้วย
ก็คือต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ ท้องตลาดต้องการเหรอฮะ
อ่าถ้าเราจะทำพันธุ์เก้าหนึ่ง
อ่า
มันเป็นพันธุ์ที่เราต้องหาคนซื้อก่อน
อ๋อ เราต้องมีตลาดก่อนทั้งนั้น
ใช่ถ้าเป็นข้าวทั่วไปจะเป็นข้าวเม็ดยาวที่เราไปสีบรรจุถุงขายอะไรพวกนี้
นะครับ อ่า ครับแล้วมันพันธุ์อะไรจะดีที่สุดล่ะพี่ที่จะปลูกอะ
ข้าวที่เราหุง ก็แล้วแต่คนชอบอีก
แล้วแต่ตลาดของเราที่เรามีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ณณปัจจุบันเรามีเรามีตลาดส่งออกที่เขาต้องการ
ครับ
เราตัดสินใจที่จะทำตัวนี้
อ่า
มันก็เสี่ยง
อ่า
แต่พอทำไปแล้วมันได้ผลคือมันได้ตามที่เขาบอกไว้
ครับ
ตามที่เขารับประกันไว้
แล้วข้าวมันมีกี่แบบพี่มีข้าวเห็นที่ผมเห็นจะมีข้าวอะไรนะข้าวใหม่ข้าวหอมมะลิข้าวอะไรเนี่ยนะ
มันมี มันมีข้าวนิ่มข้าวแข็ง
อืม
หอมกับไม่หอมข้าวเม็ดยาวข้าวเม็ดสั้นไอ้ที่เรากินคืออย่างปทุมธานีเป็นข้าวนิ่ม
อ่า ข้าวนิ่ม
เม็ดยาว
อ๋อ
นิ่มแต่อาจจะไม่หอมเหมือนหอมมะลิ
ครับ
หอมมะลิมันก็เป็นเป็นข้าวนาปี
อ๋อ
บ้านเรามันปลูกไม่ได้เราปลูกภาคอีสาน
ครับ แล้วอย่างไอ้กอขอนี่เก้าหนึ่งนี่คือ
ตัวนี้นิ่ม
นิ่ม
นิ่มทำเหมือนทำทำซูชิได้อันนี้เขาไปทำแป้งออกต่างประเทศส่งต่างประเทศต่างประเทศเขามาซื้อ
ครับก็คือพี่เมมยูก่อน
เอ็ม โอ ยู กับโรงโรงสีกับคนซื้อ
ลงสีอ๋อว่า
เพื่อรับประกันว่าเขาต้องซื้อเราแน่
ประกันไว้ต้องก่อนปลูกเลยเหรอครับพี่
ใช่
ว่าราคานี้
ราคานี้
ไม่เปลี่ยนแปลง
ถ้าเปลี่ยนแปลงต้องแจ้งเราล่วงหน้าแต่ณตั้งแต่ทำมา
ครับ
สามสี่ขอบแล้วก็ยังอยู่ราคาเดิม
แล้วเขาให้สูงกว่าท้องตลาดด้วยหรือยังไงพี่
ถ้าท้องตลาดเราอยู่แปดเก้าพันเราก็จะได้ที่หนึ่งหมื่นคือขั้นต่ำ
อ่า
แต่ถ้าท้องตลาดอัพขึ้นมาถึงหมื่นเราก็จะได้เพิ่มอีกพันจากหมื่นหนึ่งหรือเป็นหมื่นหนึ่งกว่าๆตามสภาพของตลาด
อ๋อ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มปลูกกันเลยพี่ เริ่มปลูกกันแล้ว
ก็เตรียมที่เหมือนปกติเหมือนที่เราปลูกข้าวทั่วไป
อ่าของพี่แบบเป็นโรยไหมหรือว่ายังไง
ก็หว่านด้วยโดรน
หวาฮะ
ข้าวนาข้าวหว่าน หว่านด้วยโดรนใช้โดรน
หวานด้วยโดน
อืมแรงงานคนไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เหลือน้อยแล้วที่จะมาสะพายหละใช่
ยัง จริงเหรอ รอแล้วก็คือเป็นโดนอย่างเงี้ยพี่แล้วก็
ใส่ไปแล้วก็
แล้วก็
หว่าน
หวานไปเลย
บินบินหว่านเลยแต่ในยี่สิบไร่
ใช้เวลากี่นาทีครับ
สองชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
สองชั่วโมงเสร็จแล้วยี่สิบไร่เขาคิดยังไงพี่
เป็นไร่นะค่าจ้างไร่ละแปดสิบบาท
ก็พอๆกับ
ก็เท่าแรงงานคนนะ
ปุ๋ยปุ๋ยยาเท่าเท่าปุ๋ยยาอืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบตามที่อยู่ว่าเราจะหว่านหนาหรือหว่านบาง
อ่า
ถ้าเราหว่านหนาก็จะแพงหน่อย
ครับ
ตาม
เมล็ดพันธุ์ของเราใช่ไหมฮะ
เมล็ดพันธุ์ของเราเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมาหมดแล้ว
สะดวกนะ พัฒนานะครับโอ้โหคราวนี้พอหว่านเสร็จปุ๊บยังไงต่อพี่
ก็ดูแลจัดการปกติ
อืม
เหมือนที่ทำทั่วไป
เห็นเห็นเขาบอกว่าของพี่ไม่ใช้สารเคมีเลย
อ่าอันนี้เราใช้สารชีวพันธุ์อย่างเดียว
สารชีวพันธุ์คือยังไงพี่
บิวเวอเรียไตโคโดมาอะไรพวกเนี้ยที่ไม่มีเคมี
คือคือทางส่งออกเขาเรียกร้องมาด้วยหรือยังไงพี่
ไม่คือเราใช้ของเราเองหมักเองทำเอง
อ่า
ถ้าซื้อก็ต้องเป็นของที่ไม่มีเคมี
อ๋อ
อย่างสารชีวพันธุ์อะไรพวกเนี้ยตระกูลบิวเวอเรีย
ครับ อ่า
เชื้อรา
ก็คือหมายถึงว่าเราใช้เคมีมาก่อนไหม
ใช่
ใช้มาก่อนก่อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วคราวนี้ยังไงฮะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งน็อก <laughs> ฉีดฉีดยาหนอนน่ะน็อกเลย
ฮะ รอ น็อกเลย
<laughs> น็อกน็อก
น็อกยังไงน็อกคือสลบไปเลย
หน้า หน้ามืดเวียนหัวไปไม่ไหวเลย
อ๋อ
ไม่ใช้เคมีมันก็ดีอ่ะ
อ๋อ ก็คือตัวเราเองด้วยใช่ไหมไม่ใช่แค่คนกินอย่างเดียว
มีประโยชน์ต่อตัวเราด้วยอืม คนกินคนกินก็ไม่ไม่ต้องไปมียาอยู่ในสารปนเปื้อนอยู่ในข้าว
อ๋อโหงั้นพี่เริ่มมา นานยังครับเนี่ยชีวพันธุ์เนี่ย
หลายปีแล้วนะ
เริ่มหลายปีแล้ว เพราะว่ามันสู้เคมีไม่ได้พี่ จริงไหม
ไม่จริงอ่ะ
ฮะ
ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงเลย
อ่า
ถ้าที่พี่ลองอะนะทำไมอะพี่
ใช้เคมีเราได้ไร่ละร้อยถังนะ
ครับ
กับเราใช้สารชีวพันธุ์เราได้แค่แปดสิบถังเราก็มีกำไรแล้วเพราะต้นทุนเราต่ำ
ไม่ต้องเสียค่าหมอนะพี่นะ <laughs> แล้วมันเริ่มตรงไหนพี่ที่ที่ใช้ชีวพันธุ์เนี่ย
ใช่
เริ่มตั้งแต่ตอนไหน
ระดับตั้งแต่สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ข้าวสิบห้าวันเราก็เริ่มใช้ได้เลย
สิบห้าวันพี่ใช้ตอนไหน
ใช้ในเพื่อป้องกันน่ะดีที่สุดเป็นแล้วไปใช้มันก็
อ๋อ อย่าว่าแต่เคียวพันธุ์
ไอ้ที่เป็นแล้วมันก็ต้องเป็น
เอออย่าว่าแต่เชียวพันธุ์เลยเคมีบางทีก็เอาไม่อยู่
อ่า อ่าเคมีก็เหมือนกัน
ใช่ไหมถ้าเป็นแล้วอ่ะ
ถ้าเราป้องกันตาม step ตามอายุของข้าว
อ่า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  นะครับ
ก็ตามสภาพที่เห็น
อืม
อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆปล่อยมันเดี๋ยวธรรมชาติก็จัดการกันเองได้
ครับ อ๋อตัวไหนบ้างพี่ที่พี่ใช้ ที่ ของ ที เอ บี
มีจัตเตอร์
จัตเตอร์นี่ใช้ตอนไหนฮะ
จัตเตอร์คือเราดองไปกับน้ำผสมไปกับน้ำเลย
อ๋อ ผสมกับ
น้ำที่เราใช้ฉีดเนี่ยฉีดเนี่ย
คือจะปรับดินอย่างเงี้ยพี่
ใส่ ใส่จัตเตอร์ลงไปกวนไปกับน้ำเลย
อ๋อน้ำน้ำที่ปล่อยลงเข้านาเนี่ยนะ
แล้วก็มี แล้วก็มีเจนแบกเจนแบกนี่เราก็ดอง
ครับ
ถ้าดองมันขยายเชื้อได้มันประหยัดโลนึงเนี่ยเราดองใช้น้ำได้เป็นร้อยร้อยลิตรเลยสองร้อยลิตรสามร้อยลิตรใช้ได้
อ๋อเจนแบกนี่ช่วยยังไงพี่
ทำให้ใบ พวกใบด่างใบอะไรพวกเนี้ยเชื้อรา
ที่มันเป็น
ทำให้ใบแล้วก็มันปรับสภาพดินด้วยดินก็ดี
อ่า
ทำให้ต้นแข็งใบแข็ง
ครับ
พอต้นแข็งใบแข็งเนี่ยโรคอะไรมันก็ไม่เข้าเข้ามายุ่งอะแมลงแมลงก็ไม่ค่อยกิน
อ๋อใช้ตอนไหนพี่ใช้ตอนไหนเจนแบก
เจนแบกนี่ใช้ทุกทุกเที่ยว
ใช้ตลอดเลย
มันคือมันมันอยู่กับน้ำมันไปเราต้องผสมไปกับน้ำ
อ๋อ
ดองเป็นน้ำ
ครับ
น้ำเสร็จแล้วก็ใช้ฉีด
ใช้ฉีดทางใบด้วยเหรอฮะ
ใช้ ถ้าใช้น้ำสองร้อยลิตรแล้วก็ต้องใช้เจนแบกดองไปกับน้ำเพราะมันขยายขยายเชื้อได้มันประหยัด
ครับ ดอมไปก่ะ อ๋อก็คือซื้อหัวเชื้อมาแล้วขยายได้
อย่างกล่องหนึ่งกิโลหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ถ้าเราถ้าเราไม่ขี้เหนียวแล้วก็ดองหมดทั้งโลไปเลย
อ๋อ
เข้มข้นหน่อย
อ่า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 
เพราะต้นทุนมันไม่สูงอยู่แล้ว
ครับมันขยายเชื้อได้
ใช่
อ๋อ
อย่างเคมีลิตรหนึ่ง
ครับ
สี่ร้อยห้าร้อยบางอย่างเกือบพันก็ใช้ได้แค่สิบไร่
อืม ครับ
ไอ้อย่างนี้เราดองทีเดียวสองร้อยลิตรเราก็ใช้ได้สี่สิบห้าสิบไร่ ยี่สิบไร่อะไรพวกเนี้ย
อืม อ่าอ่า
เข้มข้นแล้วก็มันก็ประหยัดต้นทุนอยู่แล้ว
อ่าโอเคแล้วไอ้ทางใบนี่พี่ฉีดด้วยไหม
<laughs> ฉีด
ฉีดด้วย
มันจะมีพวกเชื้อราบิวเรียอะไรพวกนี้ในตระกูลตระกูลบิวเรีย
อ๋อบิวเวอเรียไอ้ตัวสีเหลืองฮะ
อ่าอ่ากล่องเหลือง
ซองเหลืองซองสีเหลืองอ๋ออันนั้นก็ช่วย
อ่าแล้วก็จะมีฮอร์โมนบางตัวที่ใช้เป็นเป็นบางช่วง
อืม
ถ้าเรามีความสามารถเราหมักเองก็ได้ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนอะไรเราก็เสริมเข้าไปได้ใช้เที่ยวแรกจะให้เหมือนเคมีมันไม่ได้
อ่า ครับ
แรกๆก็ควบคู่ไปก่อนเริ่มแรก
อ่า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 
พอหลังๆไปก็ถอดเหลือแค่ชีวพันธุ์อย่างเดียวเคมีแล้วก็ถอดออก้ไป
โอ รออ๋อนี่คือวิธีการนะ
อ่า
อ๋อค่อยๆค่อย
อย่างดินเนี่ยเราไม่เผาฟางแล้วก็หมักฟางมันก็เป็นปุ๋ยถ้าเรา เอาดินไป
ๆครับ
เอาดินไปตรวจนะ
อ่า
ตรวจธาตุอาหารในดินเนี่ย
ครับ
ว่าดินเราขาดอะไรเราก็ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยมากมาย
อ่า
ใช้แต่แค่ที่จำเป็นที่ในดินมันขาด
อ๋อ ครับ
อันเนี้ย
ครับ
ถ้าวิเคราะห์ตามใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินแค่ไร่ละสิบโลเที่ยวแรกเที่ยวหลังก็แค่ไร่ละห้าโล
อ่า ครับ
เท่านั้นนะจบ
อันนี้ของพี่เป็นข้าวไงนะนาปีกับนาปังนะเนี่ย
อันนี้ข้าวนาปัง
นาปังคือ
ข้าวอายุสั้นอายุแค่ร้อยสิบวัน
ร้อยสิบวันเก็บได้แล้ว
ได้
อย่างนั้นปีหนึ่งพี่ก็กี่รอบวะเนี่ย
ทำแค่สองเที่ยว
เอาเหรอ
จะได้มีเวลาพักที่
ต้องพักที่
พักที่ถ้าไม่พักที่มันเสื่อมดินก็จะเสื่อมโทรม
เหรอ อ๋อ
ความสมบูรณ์ของข้าวมันก็จะน้อยลง
งั้นพี่ก็เอาแค่สองรอบ
ถ้าทำหลายๆรอบอะเช็ครายละเอียดให้ดีไม่คุ้มขาดทุน
เหรอ
<laughs> ดินก็เสีย
อ๋อ
สองเที่ยวพอแล้วปีละสองครั้งพอ
แต่น้ำน้ำมีใช่ไหมพี่
มี
น้ำมีแต่พี่ไม่ไอเรื่องดินมีปัญหา
ก็ถ้ามีน้ำเกี่ยวเสร็จอันนี้เราก็อาจจะล่อล่อข้าวทำที่คล้ายๆว่ามันมีข้าวดีดข้าวอะไรปนล่อหญ้าล่ออะไรมันขึ้นไป
อ่า
เวลาเราเอาจริงมันจะได้เลี่ยมสะอาดสวยเพราะตอนนี้มันข้าวดีดมันเยอะ
นะครับ อ่า
วัชเอข้าว ข้าววัชพืชอ่ะมันกำจัดไงกำจัดไม่ได้ต้องล่อมันขึ้นอย่างเดียว
อ๋อ
ยาที่ว่าดีๆที่โฆษณากันอ่ะ
อ่า
มันมันเอามันไม่เอาไม่ตายหรอก
รออ๋อ
<laughs> ต้องล่ออย่างเดียว
รออ๋อ
มันขึ้นมาก็ถอนขึ้น
ครับ
ตัดออกไป
อืม
ลำพังยามันหมักมันไม่ตายหรอก พวกนี้มันของมีชีวิต
อืม ฝากบอกอะไรถึงเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวด้วยกัน เพราะหลายคนก็ยังแย่อยู่นะพี่
ก็ คือหลักๆเลยคือ
<laughs> ครับ
ลดต้นทุนให้ได้
อ่าเราต้องทุนให้ได้
ลดต้นทุนสำคัญเลย
ครับ อ่า
แล้วก็เอาตามฤดูกาล
อืม
ถ้าปลูกนอกฤดูกาลน่ะยังไงผลผลิตก็ไม่สูง
ต้องปลูกตามฤดูกาลมันก็จะตาม
แล้วก็บำรุงดินให้ดี
อ่า
ปรุงดินให้ดี
และเรื่องเคมีชีวอะไรเนี่ยตรงนี้นะฮะ
ใช้ได้แต่ก็
อืม
ถ้ามันผสมผสานได้มันก็ดีมันก็จะลดต้นทุนเราไอ้เคมีกับกับชีวพันธุ์ที่เราใช้
อ่า
คือมันต่างที่ต้นทุนอยู่แล้ว
นะครับ
มันก็อยู่ในเคสลดต้นทุน
อืม
<laughs> มันมีวิธีไหนบ้างก็ต้องศึกษากันดู
อืมแต่ที่ดีก็คือสุขภาพแน่นอนนะพี่เนาะ
อืม ใช่
อืมเพราะว่าคนปลูกก็มีอันตรายด้วย
ใช่
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่สมศักดิ์นวลสำลี
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะเดี๋ยวพี่จะตัดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ต้องรออีกสักสิบกว่าวัน
สิบวันนะครับถ้าเกิดแบบมีใครแบบจะมาเรียนรู้อย่างนี้มาได้ไหมพี่
ได้
มาได้นะครับผมนะก็ติดต่อพี่สมศักดิ์เข้ามานะครับผมนะพี่สมศักดิ์ก็เป็นยินดีให้คำแนะนำนะครับ
ก็ให้ความรู้แก่เกษตรกรที่สนใจ
อ่าโอเคนะครับขอบคุณพี่สมศักดิ์ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เจอกันที่หมอฟ้ามีความสุข happy